ลิซานด้าของครบลิซานด้าของครบแล้ว เฮ้ยเชฟลิซานด้าโดน แย่แล้วอีปานรกทำไมกูไม่กดหาห้องทั่วไปวะ เมื่อกี้แม่งเข้าไปถึงห้องแรกแม่งบอกสวัสดีครับพี่กิ๊ฟขนลุกเลยกู เนี่ยได้เราต้องหาออนให้ได้โอ้ยหายไปเลยลิซันด้าใครบอกไม่แรงปึ้ม1,300เค คือพี่จะบอกว่าสำหรับใครที่เล่น TFT ไม่เป็นนะ เหมือนพี่อ่ะ พี่เล่น TFT ไม่เป็นเว้ย
รู้สึกว่าแบบพี่ไม่สามารถที่จะ
เปลี่ยนกลยุทธ์อะไรได้เลยอะ
มันแบบ มันปวดหัวอยู่อะวันนี้ครับ เพียงแค่คุณมีกำเงินเดือนละประมาณ 200-300 บาทครับ คุณจะกลายเป็นคนที่เล่น TFT เก่งขึ้นแบบ
ก้าวกระโดดเลย
คือคุณจะกลายเป็นคนที่เหมือนแบบเป็นโทนี่สตาร์กมี AI คอยช่วยให้คุณผ่านพ้นไปได้
มันคืออะไรครับ เขาไม่ได้สปอนนะขอบอกก่อนว่า
คลิปนี้
เขาไม่ได้สปอนเซอร์แต่อย่างใดครับ
แต่ว่าแต่หลังจากที่ลองใช้มาประมาณ 30 เกมเนี่ย ของดีครับ ของดีที่อยากจะให้ทุกท่านได้ไปลองครับ นั่นก็คือตัวนี่ mobiletic.gg ครับ มันเป็นเว็บที่ว่าเอาหลายๆคนก็เอาไว้ดู comp นั่นแหละครับ เราจะโหลดโปรแกรมมันมาเลยนะครับ เพื่อให้มันแบบมาคอยบอก comp เลยในเกมเลยนะครับ แล้วกดดาวน์โหลดตรงนี้ครับ พอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ย โปรแกรมก็จะติดตั้ง อาจจะต้องติดตั้ง Overwolf นิดนึง ก็เป็นโปรแกรมเสริมอีกทีครับ
ก็ตั้ง2โปรแกรมเนาะถ้าใครไม่เคยติดตั้งเลยก็จะมี Overwolf กับ Mobatic เนี่ย Mobatic นะครับผม
ทีนี้พอเรา install เสร็จแล้วเนี่ย ให้เรา login ตรงนี้นะ login ก็คือสมัครสมาชิกแบบผ่าน Facebook อะไรเงี้ยของเขาอะครับ สมัครปุ๊บ เสร็จปั๊บ เราจะต้องอันนี้แนะนำนะ เราจะต้องเติมเงินครับ เราจะต้องอัปเกรดเป็น plus เป็น Mobiletic Plus ครับ อันนี้สำคัญเลย อันนี้จะเป็นการปลดล็อกแบบ คุณจะกลายเป็นว่าเหมือนมีอะไรนะโทนี่สตาร์กมันเดี๋ยวนะโทนี่สตาร์ก AI มันชื่ออะไรวะ จาวานไม่จาวานจาวิสเออจาวิสจาวิสพี่ก็นึกจาวิสจาวิสเออคุณจะมีจาวิสอยู่ในเครื่องเลยครับ ถามว่า เอ้ยพี่แล้วมัน ไหนไหนมันคือยังไงพี่เดี๋ยวพี่จะทำให้ดูครับน้องว่ามันดีแค่ไหนครับ มาครับผม ก็หลังจากที่เราติดตั้งโปรแกรมไปแล้ว แนะนำว่า restart คอมสักรอบหนึ่งเพื่อเป็นการแบบว่า whatever reset อะเนาะเราก็ reset ไปสักรอบหนึ่งแล้วเราก็ มาดูนี้ฮะ game overlay เราอาจจะต้องติ๊กนิดนึงครับ อันนี้พี่ก็จ่ายเงินไปเรียบร้อยครับ จ่ายไปพี่จ่ายไปไม่ได้เยอะครับ จ่ายไปปีนึงเลยครับ เพราะว่าคือถ้าปีนึงมันก็ตกเดือนละ100กว่าบาทอะก็จบจบไปเลย จบจบไปเลย จบจบไปนะครับผมเออคือตอนแรกตอนที่จ่ายเนี่ยไม่รู้นะว่ามันจะเป็นยังไงนะ คือคิดว่าแบบเฮ้ยอยากรู้อะคือคราวที่แล้วลงมาปุ๊บแล้วไม่ได้ลองเติม plus มันรู้สึกแบบเฮ้ยอยากรู้ว่ะเออพอได้ลองแล้วอยากแนะนำครับ แล้วก็ต้องบอกว่าสำหรับคนที่เล่น TFT เนี่ย ยิ่งเป็น comp ปัจจุบันนะ Lore and Legend อะมันมีแชมเปี้ยน100กว่าตัว มี comp มาหือมามหาศาล มีนู่นมีนี่มีปลดล็อกมีนั่นมีนี่เนี่ยปวดหัวมากๆบางทีแบบว่าคนที่ชอบมันก็จะแบบแป๊บเดียวมันก็จะอัดอัดอัดเข้ามาได้เลย แต่บางคนที่ชอบแต่แบบฉันไม่ไหวว่ะตึงว่ะตึงว่ะตึงว่ะก็ตัวนี้แหละครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่ตอบโจทย์อ่ะเดี๋ยวเราจะลองใช้ให้ดูครับว่าเป็นยังไงนะแล้วเราจะเล่นเกมแบบจัดอันดับเลยเนาะ แต่ว่าถ้าวันนี้นะครับ เข้าไปเล่นแล้วโดนตบนะครับ ก็ต้องขอบอกว่าพี่ stream อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย ช่องแชทเนี่ย ดักกันละงมงึ่ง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 เลยนะครับผม เออ แล้วก็อาจจะเรียกว่าสมมุติว่า อยากได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ในตรง item <laughs> อ่ะแซวเล่นครับมาเดี๋ยวลองดูครับอ่ะเนี่ยตรงนี้มันจะมี มาถึงก็จะเป็นฟังก์ชันแรกก็คือ Lobby Scouter แต่ตรงนี้ยังใช้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าอนาคตอาจจะใช้ได้เปล่าไม่รู้นะ มันก็จะ scout ว่าเฮ้ยเนี่ยมีใครเล่นบ้างแล้ว เขาใช้ comp อะไรบ้าง อันนี้อันที่หนึ่งนะ ตอนนี้หน้าต่างของเราก็จะพี่ขออนุญาตย้ายตัวเองไว้ด้านประมาณนี้แล้วนะครับ ด้านซ้ายล่างเนี่ยจะมี กดเช็คดูของได้นะว่าของผสมยังไงบ้างครับ มี stat บอก แล้วก็เหมาะกับตัวอะไรก็จะบอกหมดเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นของที่ comp เราใช้ผสมว่า comp เราอย่างตอนนี้พี่ติ๊กเป็น comp เวลโก้อยู่ครับ มันก็จะมีบอกว่าเฮ้ยต้องผสมอะไรกับตัวไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันครับ ตรงนี้เรามาลองเล่นครับ ช่วงแรกนะครับ การเล่นของคุณก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากครับ คุณก็ อยากหยิบตัวอะไรชอบตัวอะไรก็หยิบไปเลยครับ หยิบสิ่งที่คุณคิดว่าเฮ้ย อยากลองเล่น อยากเล่นวอยหยิบวอยครับ อยากเล่นไอโอเนียหยิบไอโอเนียครับ ฟังก์ชันถัดมาที่มันเกิดขึ้นก็คือคำนวณ augment ให้ครับว่า augment เนี่ยเป็น augment economy เป็นแบบเป็น type ไหนแบบแล้ว tier อะไรครับ tier S อันนี้ tier A แต่เหมาะกับ comp นี้นี่เราสามารถทำอย่างนี้ได้เลยนะอ่ะสมมุติว่าพี่อยากจะอ่ะลอง comp นี้ก็ได้ สมมติพี่แบบเฮ้ยอยากเล่นเดมาเซียว่ะพี่แค่ติ๊กนี้ครับผม choose comp นี้ แล้วพี่ก็เลือกเดมาเซีย forever เปลี่ยนจาก void นะ เปลี่ยนจาก void ออกเป็นเดมาเซีย forever มันก็จะเปลี่ยน comp ของเราเป็นเดมาเซียเลยครับ นี่ข้างบนเป็นไง แล้วเราก็สามารถดูได้ว่าตอนเริ่มเนี่ยเราต้องจัดตัวยังไงครับ นี่ J4 อยู่นี่เอา J4 ยืนข้างนี้ หานี่ นี่สลับกันครับ สลับกันนี่ อ้าวไม่ทัน เห็นไหมไม่ทันเลย ง่ายขึ้นเยอะมากๆครับ ตอนนี้เราแพ้แล้วครับ เพราะเราจัดไม่ทันครับ GG ครับ well play GG well play ครับ Late game scaling เราได้ EXP ฟรีอ่ะ Let's go let's game let's go let's game scaling ทีนี้นะตอนนี้เราเล่นอะไรดีครับ ได้โปรเธอท่านโปรแกรมช่วยฉันหน่อย ดูครับเราสามารถดู comp ตรงนี้ได้เนาะอย่างที่บอก คือจริงๆโปรแกรมมันดีมากแหละ แต่มันอยู่ที่แบบคนใช้แล้วล่ะ อันเนี้ย คือแบบมึงต้องใช้ให้เป็นอ่ะ เฮ้ยอันนี้ อยากลองเล่นนี้เหมือนกัน แต่ดิซันด้ามันไม่ค่อยเก่งมากเท่าไหร่ครับความรู้สึกพี่นะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันชอบแบบเอามากันซีซีไง คือมันมีตัวกันซีซีเว้ย แล้วพอมันกันซีซีปุ๊บมันก็แบบ สบาย Let's go let's go สบายสบายครับ เติมของ เติมของขี้โกงนิดนึง สู้เขา save เลือดก่อน ช่วงแรกเลือดไม่ค่อยมีอันนี้ต้องผสมยังไงนะเอาเอาผ้าคลุมมาใช้ไปแล้วเมื่อกี้ ได้รับแพ็กเกจช่วยเหลือและ3ทองในทันที คืออะไรวะ อยากรู้แพ็กเกจช่วยเหลือคืออะไร care package แพ็กเกจช่วยเหลือ ก็คือได้เงินเหรอครับ เดมาเซียจงเจริญ ตอนนี้นะ เซจูนี่มันควรจะมาไว้แต่ว่าเราจะไม่ roll เราใจเย็นก่อนเราต้องใจเย็นๆนิดนึง แพ็กเกจช่วยเหลือ หมาเว้ยเฉา เฮ้ยมันคนเล่นบิววอเตอร์เยอะจังวะตะกี้ก็บ้านเมื่อกี้ก็เล่นไป บ้านนี้ก็เล่น กี่คนวะเนี่ย บิววอเตอร์บิววอเตอร์2บิววอเตอร์3โอ้ my god ไม่มีโปรแกรมแบบพี่อะเนาะ ดูดิความสบายของเรามันสบายเหลือเกิน ตามเลยเอาตามเลยเอาตามเลยเอาตามเอาตามเฮ้ยเหลือของให้เซจูนี่ดีวะ ให้เฉาด้วยเฉามันตีแบบ ตีดีอะ ใช่แล้วฟาส8มันใช้ดีเอาง่ายมันใช้ดีเว้ยแต่ว่าเราก็ต้อง <coughs> ต้องปรับเอง แต่ว่าจะตายแล้วตอนนี้ Oh my god Oh my god Oh my god แพ้กันแพ้รอเข้าครบคอมเฉย ไม่ได้ซีเรียสอะไร
จริงครับสบายจริงไม่ต้องรอนานด้วยเพราะแตก8ตลอดใช้ดีจริงๆ
<coughs> ทำไมกูไม่กดหาห้องทั่วไปวะ จะสอนน้องๆเขาก็ต้องแบบว่าไปหาแบบกินนิ่มหน่อย กดแรงแล้วแบบแม่งไม่เมื่อกี้แม่งเข้าไปถึงห้องแรกแม่งก็บอกสวัสดีครับพี่กิ๊ฟ ขนลุกเลยกู แล้วต้องการเลือดเลือดว่ะน้อง <coughs> เพราะว่าวอลลีแบร์ต้องใช้เลือดเลือดอะ วอลลีแบร์3,800แอนิเวียโอ้แต่แอนิเวียมันโดน นี่โอ้โหเวอร์โก้3ดาวมาแล้ว คอมนี้ที่พี่เล่นตอนเย็น มันได้เป็นเวอร์โก้ ใครก็ได้เปล่งพลังมาแบกทีขอร้อง <coughs> เอาโซอี้มาอีกตัวเดียว เฮ้ยแต่เงินเราจะไม่พอนะ ถ้าเราชนะ if let's say we win let's say we win นี่บิววอเตอร์อีกแล้ว แพ้ละ เฮ้ยเฉายังอยู่เฉายังอยู่ เฉาแบกด้วยครับ แบกหน่อยแบกหน่อยครับพี่ พี่แบกหน่อยค่ะ สวยครับ เฉายกมาโอ้โหโอเนอร์ โอ้โหช็อตนี้โอเนอร์มาครับผมมากับเคเลียป๊อปปี้ Let's say we win แล้ว we win จริงว่ะ โอเค เปิดไกด์แบบเปิด full guide เปิด full guide level 8ตอนไหนครับผมเลเวล8ตอน42นะ42 42 426อันนี้เราเป็นดาบน้ำมาเลย ดาบน้ำดาบน้ำสวย ทีนี้เราจะได้มาหน้าแบบ skill ออกเลย อุ้ย J4 ตัวนี้มันโหด ตัวโหด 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 ยกอยู่ชาวยกอยู่ โอ้ซีซีจากแอช โอ้ my god กุมายุชิ โอ้ my god จัดการไปได้ครับผมแม่42เหลือเงินเท่าไหร่อ่ะ เหลือเงิน30บวก เรื่องนี้อันนี้เมื่อก่อนเอาตลอดเลย ได้รับ12ทองและแชมเปี้ยน4ทอง ตัวเราไปซื้อ จะกลายเป็น2ดาวทันทีอันนี้ดีมาก แต่เราต้องได้ลิซันด้าไง แล้วเราได้นี่เราได้เงินด้วย อัพครับผม อัพครับผม แล้วเราหาลิซันด้า ลิซันด้า please ลิซันด้า please เชี่ยหรือบลอมดีวะ บลอมก็ได้ บลอม2ดาวได้เท่าไหร่อ่ะ เฮ้ยเลือดยังไม่พอ เชี่ยพี่นึกว่าเลือดพอแล้ว พอแล้วนี่หว่า เฮ้ย ขาดอีกจิ๊บป้า โอ้ my god เราต้องการลิซันด้าว่ะเราต้องการลิซันด้าว่ะ มาดิทวิตเตอร์เฟสเจอบลอม counter pick นี่ let's go เราต้องการลิซันด้าน้อง I don't care yeah เอาใครออก ป๊อปปี้ออกเหรอ โอ้เรียบร้อยครับโปลีแบร์เราก็จะมาแล้วขออัญเชิญวอลลีแบร์ ฮ่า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 เอาแอสออกได้ โซน่าออกได้แล้ว ลืมเอาโซน่าออกได้ เฮ้ย เฮ้ยมันโหดมาก มันโหดจริงอ่ะ เอาโซน่าออกได้แล้วเพราะอินโวเกอร์โอ้ยแต่อินโวเกอร์4ก็มันว่ะ ทีนี้เราอาจจะ สิ่งที่เราอยากได้ นั่นก็คือ สิ่งที่เราอยากได้ก็คือ สิ่งที่เราอยากได้ ไม่มีใครรู้หรอกว่าเราอยากได้อะไร เพียงแค่เราไม่บอก เพียงแค่เราไม่บอก วู้ คือตอนนี้เราต้องการแค่เซจูนี่เว้ยถ้าได้เซจูนี่เราจะครบเลย โอเคครบละรอบหน้าก็จะมาละ สวยครับแล้วเราก็จะขึ้นเลเวล9จัดทับก็ตามก่อนจัดทับตามก่อนอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืม2บลอมตรงนี้ดีกว่าพี่ว่าเอาวอลลีแบร์ไว้ตรงนี้ดีกว่าวะเราปรับนิดนึงเราปรับนิดนึง ยูมิมันจะเข้าไปสิ่งช่วยเพื่อนปะ มาแล้ววอลลีแบร์ จัดการมันหน่อยวอลลีแบร์ สู้เขาวอลลีแบร์ สวยมากวอลลีแบร์ โอ้ ลิซันดา ไม่ใช่สกิลมอนเขาชื่ออะไรที่เขาแบบเล่นเลนกลางที่แบบว่าใน MB ไม่ใช่แคปเพิร์ก พี่เราอาจจะต้องจัดตามแบบว่าสูตรเขาเลยปะ แบบสูตรอะสูตรเลยเราต้องการออนใช่ไหมเราต้องการออนนะ
A few moments later.
เตรียมอัพเวลเตรียมอัพเวล เลเวล9ตอนราว55ลิซันด้าของครบลิซันด้าของครบแล้ว เฮ้ยเชียร์ลิซันด้าโดน แย่แล้วอีปานรกไปไปปาไปไปสวย จัดการปลามัน เฮ้ยมึงปลามาอีกแล้วลิซันด้าโดนแก๊ง นี่ไง นี่ไง ไปไปไป เนี่ยเราต้องหาออนให้ได้โอ้ยหายไปเลยลิซันด้าใครบอกไม่แรงปึ้ม1,300เย็ดเค ดู damage ลิซันด้า6,700ไปไปอีก ปุ้ม ลิซันด้าไม่แรงเนาะ ตรงนี้เราไม่แทนต้องเอาออนมาแทน เพิร์กจัดการหน่อยสวยมาก G2 เพิร์ก เชี่ย Won't you sacrifice the earth โอ้โห damage 7,700เวลาชนะมันสนุกชิบเป่งเลยเวลาแพ้มันก็ซึมเป็นขี้ เอาอันนี้ดีกว่าเอาอันนี้ดีกว่าเอาอันนี้เอาอันนี้เอาอันนี้เนี่ย กูจะเอานี่ต่างหากเรา เปลี่ยนตั้งนานแล้วแหละ แต่ไม่พูด เก็บไว้ในใจ ถ้าพูดออกไปรู้เฮ้ยลืมไปซีเรียสแต่ไม่เป็นไรซีเรียสเราหาได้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 ชิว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  ไปเลยครับผม ซีเรียสมาเลย ยูฮู เก็บไว้ก่อนเราจริงต้องหาออนให้ได้แต่แบบแม่งเงยออนแม่งมันโผล่ยากจังวะ อีวอเกอร์4มาแล้วครับผม มาหน้าแบบดูมาหน้าดูมาหน้าดูมาหน้าของลิซันน่า นี่ damage เท่าไหร่ครับเนี่ย เฮ้ยแปลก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 ลิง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  ลิงจักจัก นี่ไงนี่ไงเปิร์กอยู่นี่ไม่ต้องห่วงเปิร์กอยู่นี่โอ้โห damage 12,000คืออยากได้ออนมากเลยมันจะได้ตีของสักทีอะ Yeah แต่ว่าดูจะถูแต่เราต้องสู้กับที่หนึ่งว่ะนี่คือที่หนึ่งครับ ที่หนึ่งเมื่อเจอกับลิซันดาที่แบบอินวอเกอร์4จะเป็นยังไงออนมงช็อตนี้ตุ้ม โอลิเวียตีอยู่แต่อาตาคามแม่งถึกมาก อุ้ยแรงแรงเฮ้ยเอเมซ่าอยู่นี่ระวังเอเมซ่าด้วยเอเมซ่าประตูหลัง เอเมซ่าอยู่นี่ระวังเอเมซ่าเอเมซ่าแกไม่มีซีซีกันสิเฮ้ย โอ้เชื่อโอ้ my god เปิร์กเหลือแค่80โอ้ย top 4แล้วครับ ติดตัว แข็งที่สุด อ๋อ เฮ้ยบริเวณตาย ชิบหายแล้วว่าแชทชิบหายแล้ว นักก็1-1จัดการมันเลย บ้านเนี้ยมันโหดโหดนักเหรอเจอเฟเกอร์และรวบโอ้โห shockwave สวยมาก อีกตาหนึ่งถ้าเราแพ้เราจะไปหาฟอร์ม4อุ้ยก็เฟรอช อ๋อกลัวพี่เขากลัวพี่ได้ไปแต่หารู้ไหมกูไม่ได้เล่นเอาจริงเราเล่นได้แต่ว่ากูไม่เล่นแล้ว อุ้ยมาแล้วครับผม แต่ดูทรงเขาน่าจะไปแล้วว่ะเราคงต้องหา เชียแล้วไม่รู้จะเลือกใครดี โอ้ my god โอ้ my god มันจบแล้วว่ะน้องโอ้โหไม่เอาตัวขึ้น นี่ทำอะไรได้อะ อ๋อ โอ้เลยแปลมันปวดจัด เฮ้ยอะไรอะ แชท เชียด what the What ไอเชี่ยแม่งได้น็อกซัด10มีเวลาให้10วิอะคือพี่ต้องหาลิซาน่าให้เจอเท่านั้นอะ ถ้าเทพเจ้าลิซันดาได้โปรดเถอะถ้าเทพเจ้าลิซันดาช่วยลูกด้วย ลูกขอแค่ตัวเดียว ลูกขอตัวเดียวมันอาจจะไม่รู้สู้ได้เปล่าอะแต่ว่ามัน damage มันเพิ่มแบบโคตรเยอะเลยอะมันเพิ่มแบบเป็น2,800อะเพิ่มมา5เท่ามันอาจจะ10วิแพ้เลยใช่ เทพเจ้าลิซันดาได้โปรดเถอะ ท่านเทพเจ้า ผมเชื่อมั่นในตัวท่านเหลือเกินท่านเป็นผู้สูงส่งท่านเป็นผู้สูงส่งที่เก่ง มากๆจริงๆ ยัง ได้ตาปะ ไอ้ชิคกับชนะแล้วว่ะ พี่กูต้องขายซีเวียนว่ะ ขายซีเวียนแล้วไปวัดเรา เฮ้ยคิดเน็ตได้ปะ คิดเน็ตได้ปะวะ คิดเน็ตกันตายอะ คิดเน็ตกันตายได้ปะ กันตาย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 เขาต้องพลิกเขาต้องพลิกกันตาย มันมาแล้ว อีลิซาดาไม่มา Holy shit GG เฮ้ยแต่ไหมดีไหมพี่ว่าดีนะเว้ย พูดตามตรงก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวโปรแกรมก็อย่างที่เห็นก็คือมันไม่ได้เป็นโปรแกรมโกงแต่อย่างใดก็ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกว่าแบบเฮ้ยได้มาแล้วคุณจะชนะทุกตาแต่ว่ามันทำให้คุณเล่นง่ายขึ้นครับก็ไปลองดูได้กับตัว Momoletic ครับ ซึ่งพี่คิดว่าหลายๆคนอาจจะไม่เคยใช้เนาะก็ <laughs> ไปดูกันได้ครับ ประมาณนี้ครับ